เฮ้ย วิมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ เฮ้ย เปิดทีละโลเลยแล้วกันนะ85 86 87 88 89เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมใช้คอลไนเซตกันอีกเช่นเคยนะครับก็ ผมไม่ได้ลงคลิปมา2เดือนนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ผมก็กลับมาแล้วผมสำหรับวันนี้นะผมก็คือขอพูดไว้ก่อนนะครับผมว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้คอมใหม่นะครับอันนี้คือผมใช้คอมเครื่องเดิมไปก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นฟังไว้ด้วยนะครับก็จริงๆกะจะไม่อัดคลิปละแต่ว่าไหนๆก็แบบ ล้างนะครับผมคอลไนเซตนี่คือล้างไป2เดือนละเพราะฉะนั้นก็มาอัดคลิปหน่อยแล้วกันนะผมถ้าหากว่าอายากะไม่มาครับผมใช่วันนี้ก็อยู่กับเกลือเค็มๆนะครับผมหลังจากที่ผมไม่ได้ทำนานมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาเปิดตู้อายากะนะครับผมคือผมไม่สนละนะครับผมไม่รอละนะครับ ก็มาถูกจังหวะจริงๆนะครับกะจะแบบว่าได้คอมใหม่จะมาเปิดนะแต่ก็ ช่างมันนะครับก็ ผมไม่รอแล้วนะครับผมไม่สนใจแล้วนะครับผมจะเปิดอายากะละคือตอนนี้ผมมีโลอยู่ประมาณ30นะครับผมเหลือ29ถ้าบวกตรงนี้ก็จะเป็น30นะฮะก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งดูประวัติกันเดี๋ยวผมให้ดูประวัติเลย ว่าผมเปิดอะไรบ้างนะครับผม คือ ไม่รู้ว่ะคือผมจะให้ดูนะครับผมก็ ตอนนี้คือผมอยากจะบอกว่าผมเปิดมา55โลแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมให้ดูเลย คือก็ลึกอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ลึกนะ เนี่ย55แล้วเนี่ย เนี่ยก็60เนี่ยคือล่าสุดผมได้เยลานนะครับผมเดี๋ยวคือ ผมได้เยลานก็จริงนะถ้าไปอีกหน้าหนึ่งปุ๊บโอ้โหเซียว5 ดาว เซียว5ดาวเนี่ย หน้าที่13เซียว5ดาวเปิดไปอีกเป็นเย่หลาน5ดาวโอ้ my god แล้วถ้าเป็นก่อนที่ผมจะได้เซียวก็นี่ผมได้อายาโตะนะครับผมก็ตอนนั้นก็ตั้งใจนะผมคืออยากได้อยู่แล้วนะครับผมแต่ก่อนที่ผมจะได้อายาโตะนั้นก็เดี๋ยวพาไปดู <laughs> โอ้ยทำไมมันลึกจังวะเนี่ยโมนาเห็นไหมผมได้โมนา5ดาวตอนนั้นแล้วก็ได้อายาโตะจากนั้นก็ได้เซียวแล้วก็ได้เย่หลานนี่โอ้โห คือ ไม่ได้แล้วคือต้องได้อายากะเนาะ คือก่อนที่ จะเปิดอายากะนะนี่ต้องเอาอายาโตะมาล่อก่อนก็คือพี่ชายของแกอยู่ตรงนี้แล้วนะอายากะนะ ก็ ถ้าอยากอยู่กับพี่ชายก็มานะ แต่ว่า คือถามว่าหวังอะไรไหมคือหวังนะครับผมถ้าได้อายากะนี่ถ้าผมได้อายากะนะ คือผมจะมาทดสอบตัวละคร 20 ครั้ง เอาเดี๋ยว กล้าไหมกล้าให้อายากะไหมถ้าได้อายากะคือกูมาเล่นตรงนี้ 20 ครั้งเลยอะถ้าให้อายากะตอนนี้การันตีไม่มีเลย ตอนนี้ก็หวั่นอยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้าหลุด rate ล่ะ หลุด rate อย่างน้อยอะ ขอจีนก็ได้ จีนกับทิกนารีก็ได้อะก็ไม่ต้องพูดมากแล้วไม่สนละคือเปิดเลยอะตอนนี้55นะอะ65ไป30 โลจะได้ไหมโอ้ม่วงอลามเลย หมายกาด65แล้วนะ โอ้ยข้ามเถอะปะโอเคได้มิกะก็ยังดีวะตัวละครใหม่ล่าสุดเลย แล้วกูได้รัดมาวัดดูฟ้า <laughs> ได้รัดมาอีกแล้วไป20 โล75 โลแล้วนะ เฮ้ยโอ้โหม่วง what the fuck เฮ้ยไม่คิดจะได้หรอวะ โอ้โห โอ้โหมิกามาอีกแล้วไป85แล้วนะ65 55 65 75 85ถ้าไม่ออกอีกคือ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะมันลึกมากเลยนะอ่ะเปิดไป เฮ้ย วิมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ เปิดทีละโลเลยแล้วกันนะ85 86 87 88 89เย้ เห็นปะคือมันต้องศรัทธาเข้าใจปะ โอ้โหบอกแล้วต้องเอาแบบอายาโตะมาแบบมาล่อไงคือ โอ้ยมันเป็นสูตรนะมันเป็นสูตร ได้อีกไหมเนี่ย โอ้ มิกา4 ดาว my god เย้ในที่สุดก็ได้แบบอายากะมาสักที <laughs> ขอขิงหน่อยแล้วกันนะไม่หลุดเลทด้วย <laughs> เอ้ยมีอันนี้ให้แลกอีก1 โลเพราะฉะนั้นก็แลกไปเอ้ยแต่ว่าผมแบบหัวใจเต้นตึกตึกตึกเลยนะคือ โอ้ยตื่นเต้นโอ้โหตอนนี้ตัวคือสั่นหมดแล้วนะคือสั่นแล้วโอเคเปิดเล่น1 โลไป โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อายากะก็อารมณ์ดีแล้วอ่ะเปิดตู้แบบตู้ถาวรไปอีก4 โลแล้วกันนะ <laughs> โอ้โห ได้อายากะอารมณ์ดีมากเลย โอ้โหไม่ว่าจะทองอันนี้อะไรนะ โอ้โหแม่งเลยเฮ้ยเปิดได้อีก1 โลว่ะ ไปข้ามไปแล้วก็ <laughs> เปิดเล่นอีก1 โลซะเลย ฮะไปเปิดเล่น โอ้ฟ้าโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะอย่างน้อยก็ได้อายากะมาแล้วไง ไม่มันไม่มีการันตีนะเฮ้อ เออ
まだ幼い頃、
ไหนดูดิดูดิอายากะ
綾香は雷に
ไอชิบหาย เอ้ยได้มิกะมาด้วยมิกะซีอะไรครับซีโอ้ซีสองเลยเหรอโอเค แต่ว่ามันเป็นตัว buff อะไรนะกายภาพก็เพราะฉะนั้นก็ผมมียูล่าไง เออเนี่ยมียูล่าไงเนี่ย ก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีอ่ะอาวุธแม่งก็ไม่มีเหี้ย <laughs> เนี่ยอาวุธก็ไม่มีแบบคีย์แบบแรงคีย์อะไรบ้าอะไรไม่มีเลยแล้วไงอ่ะแล้วไงใครแคร์ลงมีตัวนี้ <laughs> เป็นไงเป็นไงไอ้พวกผู้เล่นแบบ เกลือเป็นไงครับเป็นไง ข้างหน้าเออข้างหน้าวะ จะพูดยังไงดีว่าข้างหน้าจะหลุดเลทมาวะ ไม่เป็นไรคือ <laughs> เฮ้ยได้อากาศมาก็ดีนะเดี๋ยวดูก่อนนะ ความแรงคีโอเคคือส้นตีนมากเลยคือผม
刀は技を支え、
ไม่มี ไอ้นี้ผมไม่มีอ่ะผมไม่มี
匠は宝を有す。
ซากุระผมต้องไปเดินหายาวเลยแต่ว่า แล้วไงอ่ะใครแคร์เรามีอันนี้ตั้งแบบเยอะอ่ะ เนี่ยผมไปฟาร์มมานะเว้ยเออ <laughs> ได้อากาศใช่ไหมนี่ตั้งโชว์เลยเนี่ยตั้งรูปโชว์เลย <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อารมณ์ดีแล้วแหละครับ
雷鳴とは将軍様のお声なのだと
ก็เพราะฉะนั้นผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแต่ว่า
母上が教えたのです。それ以来、あの子は雷が鳴るたびに
ผมอาจจะหายไปอีกแบบพักใหญ่เลยนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่มีคอมอยู่ดีนะครับผมคืออัดคลิปได้ก็บุญแล้วแต่ว่า
一心に耳を傾けるようになりました。まるで将軍様のお言葉を理解しようとするかのように。
คือด้วยความที่ภาพเกมนี่กากมากเลย <laughs> คือปรับต่ำมากเลยตอนนี้แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมเพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพคอมของผมนะครับก็ไปละนะครับผม เอ๊ะ คือ ตอนต้นคลิปผมพูดอะไรปะวะ อ๋อใช่ ต้องมาเล่นอันนี้20ครั้งได้ดิโอเคเจอกันนะครับภายในเร็วๆนี้แหละเดี๋ยวผมจะกลับมานะครับ โอเคเจอกันครับ